ก่อนรับชม รับฟัง ผมขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนที่ห้าหมอไปเป็นอย่างไรบ้างถอนพิษให้นายท่านหมดแล้วหรือไม่เหอจังกุ้ยพูดถามอย่างร้อนใจหลังจากที่หมอไปนั้นได้จับชีพจรเจ้านายของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว เยี่ยมยอดจริงๆยาลูกกลอนเม็ดนี้แม้จะออกฤทธิ์ช้ากว่ายาน้ำทว่าก็มีได้มากมายนักเพียงไม่ถึงหนึ่งก้านธูปเท่านั้นแต่ความสามารถในการทำลายพิษนั้นก็มีได้ได้เลยพิษร้ายในตัวในท่านนั้นมีเหลือแล้วต่อไปนี้ขอเพียงแค่บำรุงดีๆเพียงแค่ไม่กี่เดือน นายท่านก็จะแข็งแรงเช่นเดิมแล้วหมอไปพูดเขาพูดตอบเหอจิงกุ้ยแต่ก็เป็นการพูดกับนายท่านด้วยเช่นกัน ซึ่งขณะที่ปากพูดตอบในใจก็ลักลอบสรรเสริญความสามารถของสวีเจียเพราะหมอไปมั่นใจมากว่าหากเป็นตัวเองปรุงยาเองต่อให้เป็นเทียบยาของสวีเจียแต่เขาเป็นผู้ลงมือปรุงเองคุณภาพของยาก็จะต้องด้อยกว่ายาของสวีเจียเป็นแน่เพราะเมื่อคิดตามขั้นตอนการใส่สมุนไพรลงไปทีละชนิดเขาก็รู้แล้วว่ามันมีความสำคัญอย่างมีนัยสำคัญมากๆเหอจังกุ้ยไม่รู้ความคิดของหมอไปแต่เขาก็คิดถึงยาที่ตัวเองขอซื้อต่อมาจากสวีเจียซึ่งตอนนี้ถูกใส่ไว้ในขวดกระเบื้องอย่างดีเหอจิงกุ้ยหยิบขึ้นมาแล้วน้อมส่งให้นายท่านของตัวเองด้วยสองมือ นายท่านขอรับนี่เป็นยาแก้พิษซี่คุณชายผู้นั้นปรุงขึ้นมายังมีอีกสองเม็ดขอรับเหอจังกุ้ยพูดบอกคนที่ได้รับยาแก้พิษจนร่างกายไม่เจ็บปวดเท่าเดิมแล้วก็ยื่นมือมารับขวดกระเบื้องไปใช้ปลายเล็บเปิดฝาออกดมกลิ่นยาสมุนไพรเตะจมูกเมื่อพบว่าเป็นกลิ่นเดียวกับยาที่ตัวเองกินเข้าไปจริงๆก็ให้ความสำคัญเก็บเอาไว้ในแขนเสื้อ คุณชายผู้นั้นเป็นใครเล่อชวนเสนาบดีกรมพระคลังพูดถามน้ำเสียงแม้ว่าจะแผ่วเบาแต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งพลังอำนาจสิ้นเสียงของผู้เป็นนายหมอไปก็มีแววตาลังเลใจชั่วครู่หนึ่งก่อนจะพูดตอบนอกจากชื่อแช่แล้วก็มิได้มีข้อมูลอื่นใดอีกขอรับคุณชายผู้นั้นแช่สวีนามเจียสวีเจียตอนที่หมอไปพูดตอบก็ลอบสังเกตปฏิกิริยาของผู้เป็นนายไปด้วยทว่าก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรนอกจากสีหน้าอันเรียบเฉยอยู่เป็นนิจของผู้เป็นนาย พาคนเข้ามาเสนาบดีหนุ่มผู้สั่งทว่าขออภัยขอรับคุณชายสวีเจียได้พาบุตรชายกลับไปขอรับด้วยบุตรชายของเขานั้นต้องพิษเช่นเดียวกับนายท่านร่างกายจึงอ่อนแอมิอาจรั้งอยู่นานได้ขอรับหมอไปพูดตอบในตอนแรกนั้นเขาจะเรียกสวีเจียว่าคุณชายสวี ทว่าเมื่อนึกถึงอดีตคู่มั่นของผู้เป็นนายนั้นก็ถูกเรียกว่าคุณชายสวี ดังนั้นเขาจึงได้เอ่ยนามของสวีเจียออกมาเต็มๆเล่อชวนเมื่อได้ยินว่าคนไม่อยู่แล้วประกายตาของเขาก็มีร่องรอยชั่วครู่หนึ่งแต่เพียงแค่เสี้ยววินาทีก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไปสืบมาสั่งเพียงสั้นๆแต่ผู้ฟังนั้นก็เข้าใจว่าผู้เป็นนายต้องการอะไรขอรับผู้ที่รับคำสั่งไม่ใช่หมอไปหรือเหอจังกุ้ยแต่เป็นคุณชายหน้าเคร่งนามจูเสียนจูเสียนเป็นคุณชายจวนในอำเภอชัยหงส์ตำแหน่งในอำเภอเป็นตำแหน่งขุนนางเล็กๆขั้นหกเดิมทีแม้แต่ตัวนายอำเภอก็ยากนักที่จะได้ปรากฏตัวต่อหน้าขุนนางขั้นสองอย่างเสนาบดีกรมพระคลัง ดังนั้นจูเสียนที่เป็นเพียงบุตรชายเหตุใดจึงสามารถปรากฏตัวต่อหน้าเล่อชวนได้ก็มีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้น เพราะทำงานรับใช้จูเสียนเมื่อรับคำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่กล้ารั้งรอรีบออกไปสืบข้อมูลให้ผู้เป็นนายในทันทีเมื่อจูเลียนออกไปแล้วห้องก็อยู่ในความเงียบชั่วครู่หนึ่งก่อนที่เหอจังกุ้ยจะกล่าวรายงานถึงเรื่องที่ตนเองนั้นตกลงกันไว้กับสวีเจีย เล่อชวนเมื่อได้ยินว่ายาแก้พิษที่ตัวเองได้รับมานั้นต้องแลกกับอะไรบ้างคิ้วดาบของเขาก็เลิกคิ้วเล็กน้อยเป็นโรงหมอที่ติดหนี้บุญคุณหาใช่ข้าไม่ขอรับคุณชายสวีผู้นั้นบอกว่าวันหน้าจะขอความช่วยเหลือจากโรงหมอหนึ่งเรื่องขอรับเหอจังกุ้ยพูดบอก ในตอนแรกเขาหนักใจเล็กน้อยกับข้อแลกเปลี่ยนนี้ทว่าเมื่อพินิจดูดีๆแล้วก็พบว่าเรื่องนี้พวกเขาได้เปรียบจริงๆแม้ว่านายท่านของเขาจะเป็นเจ้านายที่แท้จริงของโรงหมอแต่หากวันหน้าเจ้านายของเขายกโรงหมอให้คนอื่นเล่าและหากหลังจากนั้นคุณชายสวีผู้นั้นมาขอความช่วยเหลือก็ไม่มีเรื่องอันใดเกี่ยวข้องกับเจ้านายของเขา แต่เหอจิงกุ้ยก็ภาวนาให้เรื่องที่คุณชายสวีมาขอความช่วยเหลือนั้นจะไม่ต้องทำให้โรงหมอถึงกับต้องเปลี่ยนมือ นายท่านเหตุใดท่านจึงไปต้องพิษนั่นมาได้เล่าหมอไปพูดโพล่งถามขึ้นมาเขารู้สึกแปลกใจที่ในวันเดียวกันเขาได้เจอคนถูกพิษหนึ่งปีสิ้นถึงสองราย และทั้งสองรายนั้นหมอไปนึกถึงเพียงเท่านี้ก็ลอบมองใบหน้าหล่อเหลาดุจเทวดาสรรสร้างของเจ้านายด้วยใบหน้าเช่นนี้แม้มิแปลกใจที่คุณชายคุณหนูทั่วทั้งเมืองหลวงจะหมายปองแต่ก็ด้วยใบหน้าเช่นนี้เองที่ทำให้นายท่านของเขาต้องรับเคราะห์แทนผู้อื่นอยู่บ่อยๆผู้อื่นที่ว่าก็คือองค์รัชทายาทผู้มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องฝ่ายมารดาของเล่อชวนพูดให้ชัดก็คือมารดาขององค์รัชทายาทนั้นเป็นพี่น้องฝาแฝดกับมารดาของเล่อชวนและทั้งองค์รัชทายาทและเล่อชวนต่างก็มีใบหน้าคล้ายกับมารดาของเจ้าตัวทำให้พวกเขานั้นมีใบหน้าละม้ายคล้ายกันถึงแปดส่วนหากไม่เจอพร้อมกันและไม่ใช่คนคุ้นเคยก็ยากที่จะแยกออกว่าเป็นองค์รัชทายาทหรือเป็นเสนาบดีกรมพระคลังกันแน่ ทางฝั่งของผู้ที่ถูกพิษหนึ่งปีสิ้นก็ไม่ได้พูดตอบคำถามของหมอไปออกไปได้แล้วเมื่อนายท่านมีคำสั่งมาแล้วหมอไปและเหอจังกุ้ยก็ไม่กล้าที่จะขัดคำสั่งรีบเดินออกมาอย่างรวดเร็วหมอไปเด็กคนนั้นเหอจิงกุ้ยเพราะก่อนหน้านี้มัวแต่ห่วงเจ้านายของตัวเอง จึงทำให้ลืมเรื่องใบหน้าของเด็กน้อยที่ใบหน้าเหมือนกับเจ้านายของตัวเองถึงห้าส่วนทว่าตอนนี้เขานึกได้แล้ว จึงได้พูดถามออกไป ข้าเองก็มีรู้เหมือนกันคุณชายสวีเจียเองก็มีใบหน้าคล้ายกับคุณชายสวีผู้นั้นหมอไปขมวดคิ้วพูดพลางนึกถึงสวีจวนในความทรงจำของตัวเองหมอไปเคยพบสวีจวนอย่างที่สวีเจียคิดจริงๆแต่ก็เป็นการมองเห็นจากไกลๆและระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นทำให้หมอยากจะมองออกว่าเป็นคนละคนกัน ส่วนเหอจังกุ้ยนั้นไม่เคยเจอทั้งองค์รัชทายาทไม่เคยเจอทั้งสวีจวนหากว่าคุณชายสวีเจียคือคุณชายสวีจวนเช่นนั้นเด็กคนนั้นก็มิใช่ลูกชายของนายท่านหรอกหรือทางฝั่งของคนที่กำลังถูกพูดถึงตอนนี้ก็อยู่บนรถม้าและตรงกลับหมู่บ้านตระกูลสวีและรถม้าคันนี้เป็นรถม้าของโรงหมอเฉิงชุน เดิมที่จวินเย่าจะมาส่งเองตามที่ได้เสนอตัวในตอนแรกทว่าเจ้าตัวถูกที่บ้านเรียกตัวกลับกระทันหันจึงได้เร่งรีบจากไปก่อนลืมเรื่องของสวีเจียไปอย่างสนิทใจเหอจังกุ้ยจึงได้สั่งลูกน้องของตัวเองให้มาส่งสวีเจียด้วยตัวเองทว่าก่อนที่สวีเจียจะให้รถม้ามาส่งที่บ้านเขาก็ได้ตระเวนซื้อของที่จำเป็นจนครบตั้งใจว่าระยะนี้หากไม่จำเป็นเขาจะยังไม่ออกจากหมู่บ้านตระกูลสวี นายท่านผู้นั้นของโรงหมอเฉิงชุนถูกพิษร้ายมาเขาเป็นผู้ปรุงยาหากเรื่องนี้เล็ดรอดออกไปมิรู้ว่าผู้ที่ลงมือวางยาจะมาเอาโทษกับเขาหรือไม่ช่วงนี้เขาต้องเก็บตัวและเตรียมตัวเตรียมตัวอย่างไรน่าหรือเตรียมตัวปรุงยาพิษเอาไว้ตอบโต้น่ะสิขอบใจมากเอานี้บ้าให้หากวันไหนเป็นไข้ก็สามารถกินได้วิธีกินข้าเขียนเอาไว้ข้างขวดแล้วสวีเจียพูดพลางยื่นขวดกระเบื้องที่ใส่ยาแก้ไข้เอาไว้ให้กับคนขับรถมายาแก้ไข้นี้เป็นสิ่งที่เขานำติดตัวมาจากมิติของเขาและก็เป็นยาที่เขาปรุงเอง คนขับรถมาเมื่อได้ยินว่าเป็นยาแก้ไข้แม้ว่าจะไม่เชื่อถืออยู่บ้างเพราะไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นในโรงหมอแต่ก็รับเอาไว้ด้วยสีหน้านอบน้อมตั้งใจว่าเมื่อกลับไปจะรบกวนขอให้หมอของโรงหมอนั้นช่วยตรวจสอบดูคนที่เหอจิงกุ้ยปฏิบัติตัวอย่างเกรงใจเช่นนี้นอบน้อมเอาไว้ไม่เสียหายแน่นอน ก็นับได้ว่าคนขับรถมานั้นเป็นคนฉลาดคนหนึ่งส่วนที่สวีเจียดีให้ยาที่เขาปรุงด้วยตนเองก็ไม่ใช่แค่เพื่อตอบแทนที่มาส่งเขาและยังใจดีช่วยเขาขนของเข้าบ้านเท่านั้นแต่ยังเป็นการโยนเหยื่อล่อปลาด้วย เสี่ยวจวนเมื่อคืนเจ้านั่งรถม้าใครกลับมาหรือสวีเจียที่มาตักน้ำไปใส่โอ่งก็เจอเข้ากับคำถามที่คิดเอาไว้แล้วว่าจะต้องได้ยินเขาหันไปมองคนถามก็เห็นว่าคนถามนั้นคือลูกสาวคนโตของหัวหน้าหมู่บ้านชื่อว่าสวีโหร สวีเจียมองเห็นความอยากรู้อยากเห็นและความอิจฉาจากแววตาของสวีโหร ตอนแรกสวีเจียจะไม่ตอบแต่ก็ไม่อยากได้ยินข่าวลืออะไรผิดๆในช่วงนี้จึงได้พูดตอบออกไป เมื่อวานนี้ลูกชายของข้าป่วยข้าจึงได้พาไปหาหมอโรงหมอเห็นใจที่ลูกชายข้ายังเล็กจึงได้ให้รัฐมามาส่งสวีโหรได้ยินคำตอบของสวีเจียก็ทำหน้าไม่อยากจะเชื่อเพราะว่านางนั้นก็เคยไปที่โรงหมอเฉิงชุนจึงได้รู้ว่าแม้ว่าโรงหมอเฉิงชุนนั้นจะไม่หยาบคายไม่เลือกปฏิบัติเท่ากับหอยาอี้กังทว่าก็ไม่ได้มีน้ำใจต่อผู้ป่วยถึงขนาดนี้ด้วยเช่นกัน ทว่าสวีเจียนั้นแม้จะรู้ว่านางมิเชื่อแต่เขาก็ไม่คิดจะอธิบายอะไรเพิ่มเติมเดินถือฉลอมน้ำกลับบ้านของตัวเองโชคดีที่บ้านของสวีเจียนั้นอยู่ใกล้แหล่งน้ำทำให้เขาไม่ต้องเหนื่อยเดินไกลนักแต่ถึงอย่างนั้นสวีเจียก็ยังวางแผนจะหาวิธีชักน้ำเข้ามาโดยที่ไม่ต้องออกไปตักเองทุกวันแบบนี้ หลังจากที่ตักน้ำเสร็จแล้วสวีเจียก็แวบเข้าไปดูเจ้าตัวน้อยแล้วก็ได้เห็นว่าเจ้าตัวน้อยนั้นได้ตื่นแล้วแต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวรู้ความเกินไปหรือไม่จึงไม่ส่งเสียงงอแงเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าจะไม่เห็นหน้าเขาก็ตามสวีเจียอุ้มเจ้าตัวน้อยขึ้นมาจากเปลอุ้มเล่นอยู่ครู่หนึ่งก็ไปเอาโจ๊กที่เขาต้มไว้และยังวางอุ่นอยู่บนเตามาป้อน จัดการจนเจ้าตัวน้อยอิ่มท้องและเริ่มที่จะหลับต่อสวีเจียจึงได้เริ่มทำงานของตัวเองต่อสวีเจียทำรถเข็นเด็กเขาลงมือทำเองทุกขั้นตอนเพื่อที่จะใช้เวลาออกไปข้างนอกทว่าสวีเจียไม่ได้คิดเลยแม้แต่น้อยว่าแม้กระทั่งรถเข็นเด็กนี้ก็ยังสามารถทำเงินให้เขาได้เหมือนกันแต่นั่นก็เป็นเรื่องในวันหลัง สวีเจียนั่งทำรถเข็นเด็กอยู่ราวๆสองชั่วยามเขาก็วางมือไปเตรียมมื้อกลางวันให้ผู้เป็นลูกชายทว่าเขายังจุดเตาไฟไม่ทันติดก็มีคนมาเคาะประตูบ้านเขาเสียก่อนสวีเจียขมวดคิ้วเล็กน้อยเพราะตั้งแต่ที่เขาอยู่มาเดือนกว่านี้เป็นครั้งแรกที่มีคนเคาะประตูบ้านเขาเขาลูบคลำกำไลของตัวเองเบาๆครั้งหนึ่งก่อนจะเดินไปแง้มประตูดูเมื่อเห็นว่าเป็นคนขับรถม้าที่มาส่งเขาเมื่อวานนี้เขาก็ค่อยเปิดประตูต้อนรับอย่างแปลกใจ มีธุระอันใดหรือ คุณชายสวีขอรับเหอจังกุ้ยเคฮั่นเคยมาเชิญคุณชายไปที่โรงหมอขอรับคนขับรถมาพูดตอบน้ำเสียงของเขานั้นนอบน้อมยิ่งกว่าเมื่อวานนี้มากๆเพราะว่าได้รู้แล้วว่ายาที่ตัวเองได้รับจากมือของสวีเจียเมื่อวานนี้มันดีแค่ไหนไม่รู้ว่าบังเอิญหรือไม่หรืออย่างไรแต่เมื่อวานนี้อยู่ๆลูกของเขาก็ไข้ขึ้นสูงไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่หายเขานึกถึงยาที่คุณชายสวีผู้นี้ให้มา ดังนั้นจึงได้เอามาบดผสมกับน้ำให้ลูกกินหลังจากนั้นไม่นานไข้ก็ลดลงจนแม้แต่หมอไปยังตื่นตะลึงและนี่เองที่ทำให้เขาต้องมาเชิญสวีเจียไปที่โรงหมอ อันที่จริงเหอจังกุ้ยและหมอไปร้อนใจอยากให้มาเชิญตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วทว่าสุดท้ายก็กัดฟันทนรอจนถึงตอนนี้เพราะคิดว่าตอนเช้านั้นสวีเจียน่าจะยุ่งมากซึ่งก็จริงฝั่งสวีเจียเมื่อได้ยินว่าเหอจังกุ้ยส่งมาเชิญเขาไปพบที่โรงหมอก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแต่ก็พอจะเดาได้เขาจึงได้พยักหน้าตอบตกลง ได้แต่รอข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนสวีเจียพูดแล้วก็เดินเข้าห้องของตัวเองไปไม่รอคำตอบจากคนขับรถมาอยากร่วมมือกับข้าผลิตยาหรือสวีเจียแกล้งถามอย่างแปลกใจหลังจากที่เหอจังกุ้ยพูดความต้องการของเจ้าตัวชัดแล้ว ใช่ขอรับยาลดไข้ของท่านนั้นคุณภาพดียิ่งช่วงนี้มีคนเป็นไข้อยู่แทบทุกบ้านหากว่าได้ยาลดไข้ของท่านไปนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีมากหรอกหรือกินง่ายไม่ต้องต้มให้เสียเวลาเหอจิ่งกุ้ยพูดด้วยดวงตาเปล่งประกายสวีเจียเลิกคิ้วมองเหอจังกุ้ยเขาสงสัยในท่าทีนอบน้อมที่อีกฝ่ายมีต่อเขามันนอบน้อมยิ่งกว่าเมื่อวานเสียอีก จะบอกว่าเพราะเขาช่วยชีวิตเจ้านายของเจ้าตัวไว้ก็ไม่น่าจะใช่ดังนั้นจะมีเหตุผลอันใดได้อีกสวีเจียไม่รู้เหอจิงกุ้ยนอบน้อมกับเขายิ่งกว่าเดิมเพราะสงสัยว่าเขานั้นเป็นแม่ของลูกของเจ้านายตัวเองน่าสิซึ่งถ้าสวีเจียรู้เขาก็คงจะพูดว่าอย่าเพิ่งเรียกข้าว่านายหญิงให้ข้าดูทรัพย์สินในท่านของท่านก่อน ใต้ชื่อพี่สะใภ้บอกว่าเงินทองเป็นของนอกกายแต่ถ้ายังไม่ตายใดๆในโลกล้วนต้องใช้เงิน